เราทำหน้าที่กันคนละฟันเฟือง เช่น สมมตินาฬิกาครับ เข็มมันจะเดินได้ มันก็ต้องมีกลไก กลไกจะทำงานได้ก็จะมีเฟืองชิ้นนี้ เฟืองชิ้นนั้น เราจะไม่สามารถขาดฟันเฟืองไหนออกไปได้เลยครับ อย่างผมก็ทำหน้าที่ดูแลในเรื่องของการตลาด แผนกผมทั้งหมดก็จะดูแลในเรื่องของ production แผนกของผู้บริหารทั้งหมดก็กำหนดทิศทาง ซึ่งในแต่ละ part นะครับมีความเท่าเทียมกันหมดเลย ไม่ได้แปลว่าผู้บริหารจะมีศักดินาหรืออะไรสูงกว่าฟันเฟืองชิ้นอื่นๆนะครับ ถ้าจะพูดจริงๆแล้วนะครับ บริษัท The iCon Group ไม่ได้มีตัวแทนสักคนเดียวเลยนะฮะ ชื่อบริษัทก็บอกอยู่แล้วครับ The iCon Group Group มันคือพวกเราอะครับ คนกลุ่มก้อนเดียวกัน เราจึงเปรียบเสมือนว่าเราเป็นเจ้าของบริษัทร่วมกันนะครับ และจริงๆแล้วที่เราเข้าใจกันว่าเขาคือตัวแทนจำหน่ายครับ จริงๆมันเป็นคำนี้เนื่องจากว่ามันสามารถเข้าใจได้ง่าย ว่าอ๋อเขามีหน้าที่เป็นด่านหน้าในการที่จะนำสินค้าไปสู่มือของผู้บริโภค หรือการขยายสาขาของพวกเราทั้งหมด จริงๆแล้วเขาคือฟันเฟืองที่สำคัญที่สุดนะครับ เขาคือเจ้าของบริษัทคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ขยายบริษัทให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น และทำให้สินค้าของเราถูกใช้ได้จริง และถูกซื้อซ้ำได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าฟันเฟืองชิ้นนี้ครับสำคัญที่สุดสำหรับบริษัทเราละ เราจะบอกว่าเขาคือหุ้นส่วนของบริษัท The iCon Group ครับ